หากชอบคลิปที่ป้าแขกทำอย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อย่างนี้ใช่ป่ะ
เติมน้ำมันผิดเหรอ
กูเห็นไอ้กูเห็นเอกทำเงี้ยเมียเอกทำเงี้ย ต้องยกเหรอ เฮ้ยให้มึงนะนาฬิมึงต้องเออเออเออตรงนั้นตรงนั้น เฮ้ย เวลานาฬิกา นาฬิกาดูที่สามสิบนาทีอะ สาม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะจับเวลา
เขาเห็นปะ
เอานะ
อ่ะเอานะ สอง ฮึบ
เฮ้ยยกอีกมันต้องลอยอีบ้า
กูรออยู่นี่กูไม่ได้นี่เลย
ลอยตรงไหนคะคุณผู้ชม
มึงเอามือสอดดิท้องกูไม่ได้ขยับ
ผมว่าไม่เกี่ยวกับน้ำมัน
ตอนที่พี่กินที
ถ้าความที่ผมนะแต่ว่าสิ่งที่พูดให้
อี โอ๊ยพอแล้วพอแล้วสามสิบพอกูตายแล้วกูตายแล้ว
โอ้โหแค่สามเจ็ดค่ะ ไม่ไม่ไม่มาดูมาดูมาดูเวลาเวลาเหลือสามสิบนาที อืมก็พี่บอกอยู่ว่ามันใช้พี่ จริงๆมันต้องนอนพื้นแล้วเสือให้คุ้ม
มันยังไม่ได้ตั้งตัวเว้ยนี่แค่รอรอดูกูก่อน
เอาไหมค่ะ
เดี๋ยวมึง
เอาแพงค่ะแพงแพงค่ะ แพงค่ะ
ดูหลังกูหัก อะไรเรา อีห่า
ไม่ถึง เก้าพันเจ็ด กับสองร้อยเก้าสิบเอ็ดโล
เฮ้อเฮ้อหงายค่ะพี่หงาย
อีห่าถึงเวลา โอ๊ยตายจะตายเนี่ย
อุ้ยพี่เขาไม่หายใจเลยค่ะโทรหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าค่ะ หรือคุณโทรหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ พี่เขาไม่หายใจแล้วค่ะต้องเรียกมูลนิธิมาเก็บศพแล้วค่ะศพขึ้นอืดศพขึ้นอืดแล้ว
เดี๋ยว กูแพ้ไม่กี่นาทีอะ
นาทีเดียวยังไม่ถึงเลยค่ะ
อี
ต้องต้องฉีดด้วยฉีด ฉีดฉีดฉีดร้อยฉีดร้อยฉีดร้อย
สาเหตุของการตายรู้ไหมคะ คืออะไร พี่เขา planking ตายค่ะ
ฝากไว้ก่อน คราวหน้าเจอกัน ฉันจะเอาให้ครบสามสิบนาทีให้ดู ขอไปฝึกก่อน แล้วเจอกันนะ เหนื่อยยิบหายเลยโอ้โหแม่ โอ้